ขอเจริญพร ชีวิตวันนี้ขอให้เจอกับเรื่องหมูหมู อะไรที่รู้สึกยากๆก็ขอให้เจอเรื่องหมูหมู แต่หมูก็ยังยืนยันว่าอะไรที่จะเต็มหมู ก็ต้องค่อยๆสะสม บารมีจะเต็มเปี่ยมก็ค่อยๆสะสมบารมีความดีจะเต็มพร้อมก็ค่อยๆสะสมความดี ให้เต็มในทุกด้านแห่งความดี ดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อ ชีวิตจะเจอแต่เรื่องหมูหมู หมูก็คงยังยืนยันว่า ฉันไม่ได้สำเร็จด้วยความเป็นหมูตั้งแต่กำเนิดเกิดมาต้องค่อยๆสะสม ความเป็นหมู ที่อ้วนพีคือความดีเหมือนกับเงินทองที่ค่อยสะสมเข้าไป ไม่มีอะไรสำเร็จรูปทุกอย่างล้วนเป็นกึ่งสำเร็จรูป ย่อมที่จะต้อง มีการสะสมไปเรื่อยๆสะสมวาจาที่ดีสะสมแววตาที่มีความเมตตามองใครแล้วมีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนสะสมเงินทองด้วยการเก็บไว้ที่ตนบ้างเผื่อแผ่คนอื่นฝากเขาไว้บ้าง อย่างนี้เรียกว่าเป็นเรื่องหมูหมูที่จะต้องสะสม หรือว่าขอให้ชีวิตเป็นเรื่องเนนเนน เนนก็ต้องมีการสะสม ค่อยๆสะสมบารมีความดี บ่งบอกผ่านทุกเรื่องราวในชีวิตว่า อะไรจะเป็นเรื่องลด ก็เป็นรถที่จะต้องค่อยๆสะสมเช่นเดียวกัน มีการสะสมอย่างค่อยเป็นค่อยไป ชีวิตวันนี้ท่านทั้งหลาย จะต้องการให้เจอเรื่องหมูหมู สักกี่เรื่อง หมู ก็ยังคงต้องมัน ในการสะสมค่อยเป็นค่อยไป และขอให้ความมันของเราทุกท่านทุกเรื่อง จงเป็นเรื่องหมูหมู ที่เต็มหมู ด้วยความค่อยเป็นค่อยไป ขอเจริญพรในบารมีธรรมทุกท่าน